หลังจากที่น้องๆเด็กๆพัก ทานน้ำ กันเรียบร้อยแล้วก็ มี practice ต่อไป
โอเคนะลูก
มาดูกันนะครับ
ลูก เอาอะไรลูก เคยได้รับการฝึกไหมหรือว่า ฮะนี่ฝึกการเคลื่อนที่ก่อน ขณะไม่มีคู่ต่อสู้ก่อน ไม่มีคู่สู้ก่อน ก็ฝึกจากง่ายไปยากเอาง่ายๆก่อน งั้นถ้าเราไม่รับการฝึกเราไม่รู้ว่าเคลื่อนที่ยังไงได้เปรียบเคลื่อนที่ไปตรงไหนที่ว่าง หรือมีคู่ต่อสู้นะหนูต้องฝึกจากตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเราเคลื่อนที่ชำนาญแล้วเนี่ยต่อไปมีคู่สู้ไหมเวลาแข่ง ฮะไม่มีเหรอจะเล่นกับใครไม่มีคู่สู้ ตอนนี้ไม่มีคู่สู้ก่อนลูกให้หนูรู้จักการเคลื่อนที่ก่อนโอเคนะดูก่อนนะตัวอย่างนะโอเค เอาถอย เอานี่ดีกว่าเงามานี่ก่อนเดี๋ยวเขาไม่เห็นเงา มูมานี่หน่อยมูมานี่หน่อยลูกมานี่ละ
มาเธอมาด้านนี้เธอมาขยับมา
มานี่ลูกมามุมนี้ลูก
ทั้งหมดเลยมาตรงนี้เลย
เดี๋ยวก็ตังมันมองไม่เห็น โอเคนี่รอบนี้ลูกรอบนี้เลยโอเคนะ
มาด้านนี้เลยขยับมาด้านนี้อ้อมมาด้านนี้ดู
โอเค
ดูนะครับ
มองถอยมามองถอยมา
ฟังก่อน แม่ลูก วันนี้ ไอ้ฟังนิดนึง ฟังนะลูก
ฟังครับฟัง
เราเล่นฟุตบอลต้องมีความรู้ก่อนอะไรต้องมีความรู้นะถ้ามีความรู้หนูเล่นที่ไหนก็ได้เล่นสโมสรก็ได้นะครับต้องมีความรู้ก่อนการเลี้ยงเนี่ยการเลี้ยงอาจารย์ดูว่าแค่วันแรกแค่นั้นเองการเลี้ยงมีกี่อย่าง เลี้ยงเพื่ออะไรมั่งลูก เลี้ยงเพื่อหลบหลีกโอเคตบมือหน่อย สองเลี้ยงเพื่ออะไรอีก กล้าตอบ หลบหลีกแล้วเลี้ยงเพื่อ อะไรคู่สู้เอาบอลไม่ได้เลี้ยงเพื่ออะไร ถูกต้องครองบอลนะโอเคตบมือหน่อย เลี้ยงเพื่อครอบครองไงบางครั้งครอบครองจ่ายไม่ได้ครอบครอง สุดท้ายเลี้ยงเพื่ออะไรเพื่ออะไร อะไรนะโอ้ยไปทำประตูโอเคตบมือหน่อย หนูต้องมีความรู้ก่อนการเลี้ยงมีอย่างน้อย3อย่างเลี้ยงเพื่อหลบหลีกเลี้ยงแบบไหนก็ฝึกเลี้ยงเอาสองเลี้ยงเพื่อครอบครองบางครั้งสุดท้ายเลี้ยงเพื่อไปทำประตูเลี้ยงเพื่อไปทำประตูเลี้ยงแบบนิ่มๆไหมเลี้ยงแบบไหน เลี้ยงด้วยความเร็วใช่ไหมเดี๋ยวโอกาสต่อไปแล้วก็ฝึกเอาแต่ที่อยากเห็นพวกเราก่อนว่ามีความสามารถระดับไหนในเรื่องของการเลี้ยงเห็นไหมหนูต้องมีความรู้ก่อนโอเคไหมเลี้ยงหลบหลีกจะเลี้ยงแบบไหนคู่สู้ระยะมุมซ้ายมุมขวามุมตรงเห็นไหมต้องมีความรู้ก่อนโอเคหลังจากนั้นแล้วเรามาฝึกการเคลื่อนที่กันฟุตบอลไม่ใช่มีแค่ รับส่งและเคลื่อนที่ไม่ใช่มีอย่างอื่นมากมายวิธีคิด หนูดูแค่ง่ายๆก่อนโอเคนะถามตอนนี้ดูนะทั้งหมดมีกี่มุมลูก สี่ไหน1 2 3แต่มีผู้เล่นกี่คน ตรงนี้ให้ปั้งให้เคลื่อนที่ไปไหนดี ลองเคลื่อนไปดิ ถูกไหม ต้องเคลื่อนไปไหนดี ตัวที่ว่างเห็นไหมอ่ะเห็นไหมที่ว่างไงฝึกเคลื่อนที่ว่างที่ว่างไหมว่างจริงแต่มันไม่มีระยะเอาไว้ ครับ ให้ใครก็ได้ใครก็ได้เคลื่อนที่ไปไหน เคลื่อนไปเลยเคลื่อนไปเลยโอเคเดี๋ยวตังให้ใคร เคลื่อนที่ไปไหน ที่ว่างเลยนะเคลื่อนโอเคให้เคลื่อนไปไหนโอเคครับโอเคครับ ครับ โอเคโอเค ตบมือหน่อย
ครับทีนี้ก็
โอเค ง่ายๆก่อนตอนนี้ไม่มีคู่สู้ให้แล้วไปเคลื่อนที่ที่ว่างก่อนง่ายๆโอเคไหม
จะเริ่มแบ่งกันละ แบ่งกลุ่มกันละกลุ่มละ 3คน
ได้ไหมทำได้ไหม ได้ครับ เอาเลยไปที่เหลือเอาจัดเลยอาจารย์ขุนตรงนี้เลยไป
ที่เหลือขยับไปหา
3 คน
เป้าหมาย
ที่มีบอลวางบอลไว้สนามที่มีบอล
<laughs> กระจาย พื้นที่นะว่าพื้นที่เรามีนะฮะ พื้นที่เรามี เหลือเฟือสนาม
ตรงนี้พอดีแล้วไปตรงนู้นเร็วครับเร็ว
เราเหลือเฟือแล้วก็ ลูก
ไป
ฟุตบอลเราก็มี เหลือเฟือ <laughs>
นี่ตรงนี้ตรงนี้ใครตรงนี้ตรงนี้ใคร
เอาละครับ
วางบอลวางบอลบอลวางไว้ที่เหลือไปนู่นเลย
ตัวนี้ทักษะก็จะเริ่ม
เร็ว
มีความ ก้าวหน้าซับซ้อนเพิ่มมากขึ้นแล้วนะฮะก็
บอลโอเคบอล โอเควางตรงไหนก็ได้3 มุมเหลือมุมนึงโอเค
จะมีครัวอยู่1 2 3 4นะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับเอาละตอนนี้แดด ร่มลมตกแล้ว <laughs> ก็เรียกว่าแดดร่มลมตกแล้วก็คือ <laughs> โอ้โห แดดยังไม่หมดนะแต่ว่ามีก้อนเมฆบังแค่นั้นเองยังอยู่ข้างบนอยู่นะฮะก็ยัง จะต้อง <laughs> มีแสงแดดอยู่ เห็นแต่ว่า ลดความ
ไหมขาดไหม
ร้อนแรงลง
โอเคมานะเก๋
เอาละครับกระจายกันนะฮะ
พอไหมพอไหมคนขุน
กระจายกันนะฮะกระจายกันนะฮะเด็กๆเด็กๆก็กระจายกันแล้วฮะตอนนี้ก็
กี่คนหนูกี่คน2 คน นี่เลยลูกมานี่เลย
ละฮะ อันนี้ พอดี3 3 3 3 3 3 3นั่น
อาจารย์ลูกนี้อาจารย์ลูกนี้ลูกนี้ลูกนี้ เอาลูกนี้ไป
6 ตัดต่อไม่ไหว <laughs> เพราะว่าคลิปวันนี้ถ่ายกันเยอะเหลือเกินก็ต้อง
นะสามมุมสามมุม พร้อมนะ
ลงไปเลยนะลงคลิป
ฟังนะครับ
ดิบไปเลย
จับก่อนหนึ่งครั้งให้เพื่อนเข้าตำแหน่งก่อนค่อยจ่ายโอเคไหมง่ายๆก่อนแค่นั้นเองนะให้ปั๊บเคลื่อนไปที่ว่าง นะให้ใครก็ได้แล้วหนูต้องเคลื่อนไปที่ว่างมันมีที่ว่างอยู่หนึ่งช่องเห็นไหมลูกเอาง่ายๆก่อนตอนนี้ไม่มีคู่ต่อสู้เลยเอาง่ายๆก่อนจับปุ๊บเคลื่อน pass เขาเรียก pass and move move คือการเคลื่อนที่เข้าใจไหมโอเคนะเดี๋ยวจับเป็นเวลา
มันจะมี กลวยหนึ่งกลวยสองก็จะมีที่ว่างคนหนึ่ง หนึ่งกลวยสองมีที่ว่างหนึ่งก็จะมีคนอันนี้มันจะมีว่างตรงเนี้ย โอเคอันนี้ก็จะไปนะ
เยี่ยมไปที่ว่างไหน
ไปหาที่ว่างโอเค ตรงนี้ไปละ ตรงนี้มาเนี่ยโอเค มันจะมีช่องว่างอยู่ กลวยหนึ่งสองกึบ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 
วางก่อนโอเค ดูด้วยเดินตรวจดู ไปที่ว่าง
โอเค
อย่ารีบไปที่ว่างอย่ารีบโอเคเดี๋ยวเพื่อนเข้าตำแหน่งก่อน
จำไม่ได้แล้วว่าใครที่ยังไม่ถ่ายก็โอเค อาจจะเห็นมากเห็นน้อย <laughs> มันเด็กมันเยอะนะ <laughs> จริงๆก็ไม่ได้เยอะมากหรอกแต่ว่า ก็พยายามอยาก บางทีเด็กก็อยากจะ ผู้ปกครองก็อยากจะเห็นลูกหลานของตัวเองนะฮะ <laughs> ในอนาคตอีกสัก10 ปีเนี่ยมาดูเด็กพวกนี้นะ บางคนอาจจะก้าวไปถึงทีมชาติหรือว่าระดับไทยลีกหรือว่าลีกอาชีพหรืออาจจะไปถึงต่างประเทศ ก็ได้นะครับ โอเค มันย้อนแสงอย่างนี้ก็จะโผล่ขึ้นมาทางนี้ก่อน อันนี้ใช้ GoPro Max นะครับมันมีระบบกันสั่นอยู่ในตัวก็ทำให้การถ่ายนั้น ภาพนิ่งนะฮะ
นิ่งก่อน
ภาพนี้
จับปึ๊บอย่ารีบ จับไว้ก่อนอย่ารีบครับ ถ้ารีบแล้วบอลเสียเล่นไม่ได้เห็นไหม เห็นไหมแล้วงงเองแล้วเห็นป่ะ กลางช่องก่อนให้แล้วไปไหนหยุด เพื่อนเขายังไม่เข้าที่เลยเห็นป่ะเขายังไม่ไปเลยคุณให้สิพวกนี้งงกันใหญ่ดิใจเย็นฟุตบอลมันมีช้ามีเร็วอย่าเร็วตลอดเอาใหม่ครับให้บอล ปึ๊บรอ ไปแล้วให้น้ำหนักหน่อยขึ้นที่ให้ ขึ้นที่ รอ ปึ๊บขึ้นที่
โอเค แล้ว
เยี่ยมครับนั่นละให้แล้วขึ้นที่
ตรงนี้ก็ สักทิศนี้ก็
ปึ๊บขึ้นที่
ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวขอถ่ายภาพนิ่งด้วย ผม
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก ดีมากดีมาก
จังหวะขึ้นที่ไปเร็ว